iLink Vision X Dorico เปิดตัวแว่นตาดีไซน์สุดล้ำ PORSCHE DESIGN EYEWEAR for Winter 2023 และ 2024 พระเอกป้องณวัฒน์ร่วมสัมผัสความหรูหรา บริษัท iWink Vision จำกัดจับมือบริษัทเดริโกผู้ได้รับลิขสิทธิ์และจัดจำหน่าย PORSCHE DESIGN Eyewear แบรนด์แว่นตาแฟชั่นระดับ world class จากประเทศเยอรมัน เปิดตัวคอลเลกชันล่าสุด PORSCHE DESIGN Eyewear for Winter 2023 และ 2024 ฝีมือนักออกแบบ ผู้ได้รับแรงบันดาลใจจากยนตกรรมสปอร์ตคาร์สุดหรูอย่างพอร์ชพร้อมจัดแสดงและเปิดให้นักสะสมผู้นิยมความหรูหราได้จับจองเป็นเจ้าของณศูนย์จัดจำหน่ายแว่นตา KT Optic ชั้น 1 ศูนย์การค้าเมกะบางนาค่ะ พลาดไม่ได้กับการเปิดจองแว่นตา PORSCHE Design รุ่น Limited Edition Porsche 911 Iconic Machine ผลิตเพียง 911 อันทั่วโลก และอยู่ที่เมืองไทยเพียง 10 อันเท่านั้น โดยบรรยากาศภายในงานมีพระเอกป้องณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ และเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดัง ร่วมสัมผัสความล้ำสมัยกับดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของ PORSCHE DESIGN Eyewear ค่ะ
งานวันนี้คือ เป็นการเปิดตัวแว่นตา PORSCHE Design นะครับครั้งแรกที่ประเทศไทยนะครับหน้าร้าน ของKT Optic แห่งนี้สาขาเมกะบางนานะครับซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างบริษัท The Rico นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตแว่นตา PORSCHE Design นะครับกับทางบริษัท iLink Vision นะครับซึ่งเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแว่นตา PORSCHE Design แห่งเดียวของประเทศไทยครับ
แล้วมันมีความพิเศษยังไงบ้างครับกับรุ่นนี้
ความพิเศษก็คือว่าเรานำคอลเลกชันรุ่นใหม่นะครับ ฤดูกาล Fall Winter 2023-2024 นะครับมาเปิดตัวครั้งแรกนะครับในประเทศไทยที่ร้าน KT Optic สาขาเมกะบางนานะครับเราก็จะเอาคอลเลกชันแบบ full scale ประมาณ200 กว่าตัวเนี่ยมาอยู่ในวันงานที่นี้แห่งนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีรุ่น Limited Edition ด้วยนะครับเช่นในรุ่น Iconic ของเขานะครับตั้งแต่ยุคปี 1970 เราก็จะมาเปิดตัวในวันนี้นะครับเนื่องจากมันมีสีสันรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็มีความยินดีที่มีน้องป้องเข้ามาร่วมงานกับเรานะครับ
อืม
ครับ
อยากให้พูดถึงการดีไซน์ออกแบบว่ามันแตกต่างจากต่างไปเพราะมันเป็น limited
ครับ อย่างยกตัวอย่างกันเดี๋ยวผมขอหยิบแว่นตานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอหยิบแว่นตาตัวนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งแว่นตา PORSCHE Design นะครับเป็นแว่นตาที่มีเอกลักษณ์ส่วนตัวนะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็นตัว Iconic นะครับออกแบบตั้งแต่ปี 1970 ขึ้นมาซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นเอกอมตะอยู่นะครับยังขายดีตลอดกาลอยู่เพราะว่าเป็นแว่นตา กันแดดอันแรกของโลกนะครับ ที่ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้เอง ไม่ต้องไปร้านแว่นตา ไม่ต้องไปหาสกรู ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับเขามีคอนเซปต์ก็คือตรงนี้นะครับ สามารถดันขึ้นมานะครับ แล้วก็ถอดเลนส์ออกมานะครับ แล้วก็ใส่เลนส์อีกคู่หนึ่งซึ่งเขาแถมมาให้ดูในซองแว่นนะครับ อีกคนละสี เปลี่ยนเองเลยนะครับเผื่อวันใดคุณอยากจะไปเดินห้างไม่ต้องการแว่นมืด ก็จะมีเลนส์ที่สีอ่อนลงนะครับใส่เปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็ใส่ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นแรกของโลกนะครับที่ ผู้บริโภคสามารถเปลี่ยนเลนส์เองได้ ออกมาตั้งแต่ปี 1970 กลายเป็นอมตะถาวรตลอดกาลคือ อมตะที่ว่าใครเห็นก็รู้ว่านี่คือ Porsche หรือ PORSCHE Design นะครับไม่ต้องดูที่โลโก้ ดูแค่หน้าแว่นก็รู้ ซึ่งเขาการอิงดีไซน์ตัวนี้เนี่ยทำเหมือนรถยนต์ของ Porsche นะครับ ไม่ว่าคุณดูรถยนต์ Porsche เขาตั้งแต่ปี 40 50 60 70 ปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคก็รู้หมดว่านั่นคือ Porsche ครับ
ก็คือพอใส่แล้วก็รู้เลยว่าอันนี้คือสัญลักษณ์ของ Porsche
ใช่ใช่ซึ่งแล้วก็ยังมีรุ่น Limited 911 นะครับ ซึ่งผลิตมาจากรุ่นอลูมิเนียมนะครับกำลังจะเข้ามกราคมนี้ อันนั้นเนี่ยทั่วโลกมี 911 อันนะครับ เพื่อมาเฉลิมฉลองรุ่น 911 ของรถยนต์เขานะครับ รุ่นนั้นเนี่ยผลิตจากก้อนอลูมิเนียมทั้งก้อน ประเทศไทยมีแค่ 10 อันนะครับ เราก็จะจัดจำหน่ายให้กับร้าน KT Optic เท่านั้นนั้นผู้บริโภคต้องมาที่ร้าน KT Optic เพื่อมาซื้อรุ่นอลูมิเนียม ครับ
พี่ป้องรู้สึกไงบ้างกับรุ่นคลาสสิกที่มีจำนวนจำกัด เราได้ลองสวมใส่
ก็เราได้ใส่อะไรที่เป็น legend เนาะตำนานตั้งแต่ปี 70 อันนี้เกิดก่อนเราอีก
อุ้ย
ใช่ไหม
อุ้ยจ้ะ
เดี๋ยวพี่นี่คนแก่กว่าเรานะครับก็รู้สึกว่าได้ใส่อะไรที่เป็นยี่ห้อ Porsche ก็บอกไปแล้วว่าเป็นตำนานเป็นอะไรที่การันตีมาตรฐานสูงมากๆนะครับ แล้วก็ได้ใส่ของที่เป็นตำนานก็รู้สึกดีเป็นเกียรตินะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีบางอย่างรุ่น 911 เนี่ยมีจำกัดด้วย เมืองไทยมีแค่ 10 อันใช่ไหมฮะ
มีแค่ 10 อันครับ
จะแย่งชิงยังไงยังไม่รู้นะฮะแต่ว่ายังไงก็อยากได้มากว่าเป็นรถในฝันของผู้ชายทุกคน
ทุกทุกคน
นะครับเราก็รู้สึกว่าแบบได้ใช้ของที่เป็น legend มันรู้สึกเราก็รู้สึกภูมิใจกับมัน
พี่ป้องคิดว่าแว่นกันแดดสำคัญต่อเรามากแค่ไหน
แน่นอนมากเพราะว่าเมืองไทยแดดแรงมากนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเราอยู่ในยุคของเข้าช่วงวัยรุ่นสายตายาวแล้ว <laughs> เราก็ต้องดูแลสายตาตัวเองสายตาเรามีเพียงแค่คู่เดียว อย่างเวลาขับรถไปทะเลอย่างเงี้ยคือบางทีใส่เป็นแฟชั่นด้วย แล้วก็อย่างที่บอกเป็นฟังก์ชันด้วย คือถนอมสายตาสำคัญมากๆ
ก็คือใส่ไปก็ไม่รู้ว่าเป็นแว่นสายตา
ไม่ใช่สิก็
หมายถึงว่าใส่อ่ะ
อ๋อถ้ายังไม่รู้แต่ถ้าได้กระดาษก็เอาตรงเอาเท่ไว้ก่อนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ
เออกรีดเลยอ่ะกรีดกรีดอ่ะเออ
ถนอมถนอม ขอบคุณมากครับ เออตามนั้นตามนั้น
จริงๆถ้าคนสนใจเขาจะต้องมาจับจองกันเพราะด้วยความที่มันเป็น limited ค่อนข้างมีจำนวนน้อย
ใช่ครับใช่ครับก็
ต้องยังไงบ้าง
ครับ ก็เราได้รับเกียรติจากทาง iLink นะครับว่าให้เป็นผู้จัดจำหน่ายรุ่น Limited Edition ผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ ความสำคัญอยู่ตรงนี้ครับความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเขาฉลองครบรอบของเขาเนี่ย สินค้าไม่คือผลิตครั้งเดียวแล้วจบเลยนะครับแล้วก็มาหาซื้อได้ที่ KT Optic นะครับ ครับ
ก็ยืนยันว่าทุกอันมี serial number หมดเลย
มี Serial Number ครบทุกอันครับครับ
อ่ะย้ำอีกทีจะเริ่มจัดจำหน่ายเมื่อไหร่ครับหรือว่า
มกราคมปี 2567 ครับ
ครับ
มีให้จับจองก่อนล่วงหน้าไหมหรือว่า
ลงชื่อไม่ได้ครับลงชื่อฝากลงชื่อไม่ได้เลยครับครับ
เอาเลยนะลงมาเลยนะ
ไม่เหมาะยังไม่มี
<laughs>
ครับ
อันสุดท้ายพี่ป้องฝากถ้าใครสนใจกับแว่นคลาสสิกอันนี้
ครับ
ครับก็มาชมได้ครับ PORSCHE DESIGN ก็เป็นแฟนคลับของ PORSCHE DESIGN นะฮะที่ KT Optic ทุกสาขานะครับเรามีของเรียกว่า ทุกแบบทุกทรงเหมาะกับหน้าคุณแน่นอนนะฮะทั้งแว่นสายตาแว่นกันแดดอยากให้เชิญชวนให้มาชมกันเยอะๆนะครับ
ครับ